โครงการ เก้า ชุมชน เก้า ศูนย์เรียนรู้สู่สวัสดิการ เก้า ขั้นนั้น เป็นโครงการที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ลงมาเขียนบนตำราลงบนแผ่นดินในโครงการนี้มี วัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายหรือพื้นที่เป้าหมายเนี่ยได้ดำเนินการตามทฤษฎีบันไดเก้าขั้น ซึ่งเป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐานและขั้นก้าวหน้าเริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจะต้องมีสี่พอคือพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นส่วนขั้นก้าวหน้านั้นก็คือหลังจากที่มีผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็นำไปทำบุญไปทำทาน ไป เก็บแปรรูป ไปขายแล้วก็มีเครือข่ายมาร่วมด้วยช่วยกันในโครงการนี้ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนอย่างดีจาก คุณสันหจุฑาจิราธิวัฒน์ ในนามของ เอิร์ธเซฟ ซึ่งเข้ามาเชื่อมโยงเชื่อมต่อ คือหนึ่งถึงหกเนี่ยมันจะเป็นพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นทำบุญทำทานเนี่ย ทางเราเป็นคนทำขึ้น เป็นมาตรฐานส่วนขั้นที่ เจ็ด แปด เก้าการแปรรูปการขายและเครือข่ายการตลาดเนี่ยทาง เอิร์ธเซฟ ทางคุณ สันหจุฑาจิราธิวัฒน์เนี่ยได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนณปัจจุบันนี้ผลผลิตต่างๆนี่ส่วนหนึ่งก็ได้เข้าสู่ Top Market ที่อุบลราชธานีที่เซ็นทรัล เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ถือว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการที่เป็นรูปธรรมอย่างมากที่สุดโดยเฉพาะเมื่อชุมชนได้มีโอกาส ได้กินได้ทำบุญได้ทำทานได้มีที่ขายมีที่เก็บแล้วก็จะมี ส่วนหนึ่งซึ่งจะนำไปช่วยเหลือชุมชนซึ่งเป็นสวัสดิการ คำว่าสวัสดิการในที่นี้ก็จะเป็นเรื่องของอาหารการกินเรื่องของเงินทองเราจะจัดตั้งเรื่องของธนาคาร ธนาคารข้าวธนาคาร เมล็ดพันธุ์ธนาคารต้นไม้ และก็ธนาคารปุ๋ยและในส่วนหนึ่งก็จะตั้งเป็นกองทุน ที่ได้จากการขายผลิตผลผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เพื่อไปช่วยเหลือเด็กเยาวชนคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ คนชราผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆถือว่าโครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะ ได้นำเรื่องราวดีๆตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช